สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูเกตอีกครั้งนะครับกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ อ่าก็ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนนะครับมาจนเกือบจะจบบทกันแล้วนะครับแล้วก็จะสอบกลางภาคนะครับ ก็คือครั้งนี้นะครับครั้งนี้นะครับครูกิตเนี่ยก็จะมาติวข้อสอบให้นะครับตั้งแต่บทแรกนะครับแล้วก็บทที่สองนะครับที่เราจะสอบกลางภาคกันนะครับ อ่า ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเชิญรับชมกันเลยนะครับ ทบทวนนะครับก่อนสอบกลางภาคนะครับนี่ ก็จะมีสองบทด้วยกันนะครับบทแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนต่างสร้างสรรค์นะครับ ส่วนบทที่สองก็จะเป็นการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากบทแรกกันก่อนนะครับ จะได้ทำไปพร้อมๆกันแล้วก็ถ้าใครมีหนังสือนะครับเอาเปิดขึ้นมาดูได้นะครับแล้วก็ เราก็ไปทีละอันทีละอันนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ พร้อมแล้วไปครับ นี่นะครับ สรุปเนื้อหานะครับ สรุปเนื้อหา วิชาทัศนศิลป์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเหมือนต่างสร้างสรรค์นะครับ เหมือนต่างสร้างสรรค์เนี่ยหลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันคือจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนอันที่สองคือจังหวะและตำแหน่งต่างๆนะครับ ในงานทัศนศิลป์ก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะแตกออกมาอีกก็คือวัสดุอุปกรณ์ในที่ใช้ในการวาดนะครับแล้วก็การเปรียบเทียบผลงานทัศนศิลป์นะครับ อ่า อ่า คือการเปรียบเทียบผลงานทัศนศิลป์เนี่ย คือที่สร้างสรรค์ด้วยวัสดุอุปกรณ์และวิธีการที่ต่างกันนี่เองนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ นะครับ พร้อมแล้วนะเดี๋ยวไปดูต่อครับ จังหวะนะครับ จังหวะและตำแหน่งนะครับต่างๆนะครับที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมจังหวะหมายถึงอะไรครับ จังหวะหมายถึงระยะที่สม่ำเสมอนะครับเช่นการเคาะเป็นจังหวะนะครับหรือระยะที่กำหนดไว้เป็นตอนๆเช่นอะไรครับ เพลงจังหวะเร็วหรือเพลงจังหวะช้านะครับ แต่ในทางทัศนศิลป์ นักเรียนเนี่ยสามารถรับรู้จังหวะได้ด้วยการอะไรครับ ยูกิเคยบอกทัศนศิลป์รับรู้ได้ด้วยการมองเห็นนะครับ อ่า เห็นไหมครับแต่ออกมาทัศนศิลป์คืออะไร นะครับ ทัศนศิลป์คือศิลปะนะครับ ประเภทหนึ่งนะครับซึ่งแสดงออกด้วยลักษณะที่นะครับเป็นรูปภาพนะครับรูปทรงรับรู้ด้วยด้วยการมองเห็นนะครับ อ่าอันนี้ก็มีภาพมาให้ดูนะครับแต่ภาพอาจจะยังยังไม่ชัดมากนะครับแต่ถ้าใครเปิดหนังสือเนี่ยมีแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ อืม ส่วนจังหวะและตำแหน่งนะครับในสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างครับมีจังหวะของความถี่ห่างตลอดจนสีสันที่ลงตัวดูแล้วไม่ขัดตานะครับ และอีกอันหนึ่งครับสำคัญเหมือนกันคือการวางตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยทำให้กลมกลืนไปด้วยกันนะครับและ เกิดเป็นอะไรครับลีลาเป็นจังหวะนะครับที่สวยงามนะครับ อ่านี่คือจังหวะนะครับ อ่าดูครับ ส่วนจังหวะ และตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะครับในงานทัศนศิลป์ในงานทัศนศิลป์เนี่ยจังหวะเป็นสิ่งที่นักเรียนเนี่ยสามารถมองเห็นได้ ตำแหน่งของอะไรครับเส้น รูปร่าง รูปทรงนะครับ สีจะต้องปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ลงตัวนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ในการวาดมีอะไรครับมีดินสอมีสีสีไม้สีโปสเตอร์สีน้ำและสีเทียน และอีกอย่างนึงคือการเปรียบเทียบผลงานทัศนศิลป์นะครับที่สร้างสรรค์ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่ต่างกันคือยังไงคือ เราบางคน นะครับใช้สีไม้สีน้ำสีโปสเตอร์ภาพพิมพ์อาจจะนะครับสร้างสรรค์ไม่เหมือนกันเราก็สามารถเอามา มาเทียบดูกับเพื่อนได้แล้วแลกเปลี่ยนครับความคิดกันนะครับแล้วก็สามารถนำไปสร้างงานศิลปะต่อไปนะครับพัฒนาตนเองนั่นเอง ดูต่อนะครับ นี่นะครับคราวนี้เรามาดูเปรียบเทียบผลงานทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์ด้วยวัสดุอุปกรณ์นะครับที่แตกต่างกันนะครับ อย่างภาพนะครับเห็นไหมครับยกตัวอย่างครับครูยกตัวอย่างมาทางซ้ายเป็นภาพลายเส้นทางขวาเป็นภาพด้วยการใช้สีไม้เห็นไหมครับและยังมีอีกต่างๆมากมายเช่นเราอาจจะใช้ดินสอบางคนใช้ปากกาสีไม้สีน้ำ นะครับเราก็สามารถเอามาเทียบกันว่าเฮ้ย สีนะครับงานเนี่ยวัสดุอุปกรณ์ที่มันต่างกันมันก็นะครับก็ต่างไปคนละแบบนะครับเห็นไหมครับให้คุณค่าที่ต่างกันเห็นไหมครับมองแล้วมันก็สวยไปคนละแบบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับบทที่หนึ่งนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปตอนท้ายกันนะครับอ่าแต่เดี๋ยวไปดูบทที่สองกันต่อครับ นี่ บทที่สองจะเป็นนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สองการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นะครับ อ่าอย่างแรกเลยคือการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์เนี่ยจะแบ่งเป็นเจ็ด เจ็ดอันด้วยกันนะครับที่สำคัญก็คือปัญหานั่นเอง เพราะส่วนมากแล้วการจัดองค์ประกอบเนี่ยเราจะว่าแต่พวกเราเนี่ยไม่ค่อยดูปัญหากันครับพอเราจะปัญหาเราต้องดูว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขได้ อ่าอย่างแรกเลยครับปัญหาด้านภาพไม่สื่อความหมายคืออะไร ภาพไม่สื่อความหมายก็คือ วาดไปนะครับ แต่ ไม่ตรงกับความหมายที่ผมเราลงสีไปแต่ไม่มันต่อต้านกันนะครับ อ่า ไม่ตรงกับความหมายนั่นเองคือแล้วก็ปัญหาด้านจุดเด่นของภาพไม่มีจุดเด่น ปัญหาด้านความสมดุลอันนี้สำคัญเลยนะครับ สมดุลในการสร้างภาพ ปัญหาด้านเอกภาพนะครับ อ่าเอกภาพคืออะไรเอกคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ หรือเท่ากันนั่นเอง ปัญหาด้านการใช้สี ปัญหาด้านการวาดเส้น และปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานนั่นเอง อ่าอันนี้ก็เลยคือหลักๆ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ ในหนังสือมีนะครับ เอาขึ้นมาดูด้วย อันนี้ครูสรุปมาให้ดูนะครับ ปัญหาด้านภาพไม่สื่อความหมายคืออะไรครับ เห็นไหมครับ ดูอย่างภาพนี้ ภาพนี้ใช้สีโทนเย็นนะครับ ซึ่งขัดจากความรู้สึกนะครับ ที่ครูกิตบอกไป จากเนื้อหาในภาพแบบภาพป่ายังดูแบบสุขสบายเห็นไหมในหนังสือเราก็มีนะครับ คือต้นไม้ถูกทำลายนะครับ มันน่าจะร้อนแห้งแล้งแต่มีการใช้สีที่ผิดนะครับ ผิดจากความเป็นจริงนะครับ อันนั้นคือภาพ ไม่สื่อความหมายนะครับ ส่วนข้างล่าง ปัญหา ปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสม เห็นภาพทางซ้ายไหมครับ ภาพที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงานเห็นไหม เส้นนี่มีขนาดใหญ่ครับ การลงเส้นเนี่ยครับ ส่วนภาพทางขวาภาพใช้อุปกรณ์ในการวาดเส้นนะครับ ที่เหมาะสมเห็นไหม อันนี้ความแตกต่างกันเลยนะครับ ลายเส้นนะครับ ต้องมีความชัดนะครับ ความคม อันนี้คือปัญหา ปัญหาสื่อความหมายปัญหา พวกเราเนี่ยนักเรียนเนี่ยสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ อ่า นี่ก็สรุป นี่ ปัญหาด้านการวาดเส้นนะครับ ภาพที่วาดเส้นที่ไม่มั่นใจนะครับทางซ้ายกับภาพที่วาดเส้นด้วยความมั่นใจนะครับ อันนี้คือเวลาถ้าเวลาเราจะวาดเส้นเราก็ต้องกล้าวาดนะครับ เราก็เออ ไม่มีผิดถูกอยู่แล้วกล้านะครับ อ่ามองแล้วมั่นใจนะครับ ส่วนอันที่สองข้างล่าง ปัญหาด้านการใช้สีนี่นี่ก็เจอกันทุกคนนะครับ เป็นกันทุกคน ปัญหาด้านการใช้สีส่วนมากเป็นการระบายสีที่คุมโทนสีไม่ได้นะครับ ภาพบางภาพเนี่ยเป็นไง เราก็ต้องดูว่าเอ้ยในภาพของเราเนี่ยมีภาพที่เป็นสีอะไรมากที่สุดนะครับ ก็ต้องคุมให้ได้ ถ้าไม่งั้นมันก็จะกระจัดกระจายนะครับ โอเคนะครับ นี่ ปัญหา ด้านเอกภาพ คือเอกภาพคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ นะครับ เท่ากันนะครับ อ่ะดูยกตัวอย่างในหนังสือก็มีนะครับ อันนี้ดูตามไปนะ ขาดเอกภาพทางด้านซ้ายมือเห็นไหม คือดูไปคนละทิศคนละทางแต่ถ้าเป็นภาพเดียวกันแต่มีการจัดองค์ประกอบมีเอกภาพครับไปในทิศเดียวกันนะครับเสมอกันนะครับดูแล้วไม่ขัดตาเห็นไหม ข้างล่างปัญหาด้านความสมดุลนี่อย่างที่ครูกิตบอก คือเราจะวาดอะไรเมื่อก่อนเราจะใส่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 ไปนะครับ เออเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน คนใหญ่กว่าบ้านบ้านเห็นไหมครับก็มีการจัดความสมดุลขึ้นมา อ่าความแตกต่างระหว่างซ้ายกับขวาเห็นไหม ภาพที่ ขาดความสมดุลกับภาพที่มีความสมดุลนะครับ ส่วนข้างล่างปัญหาด้านจุดเด่นของภาพ นะ เห็นไหมครับ ภาพที่ไม่มีจุดเด่นเห็นไหมทางซ้ายมือ กับภาพที่มีจุดเด่นมันแตกต่างกันเลยเห็นไหม มีพอมีจุดเด่นมันเพิ่มอะไรครับเพิ่มความสนใจให้กับภาพนะครับให้เราดูไปเห็นไหม อ่า อ่า นะครับ อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่สองนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาสรุปบทที่หนึ่งบทที่สองนะครับไปพร้อมๆกันนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันก่อนเป็นแบบทดสอบนะครับ ก่อนสอบนะครับวิชาทัศนศิลป์นะครับอ่าเราจะมาทวนความจำกันนะครับว่าดูซินักเรียนเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับ ข้อหนึ่งนะครับสีน้ำให้ความรู้สึกชุ่มฉ่ำและสดใสเหมาะสำหรับวาดภาพใดนะครับ อ่ากอไก่ทะเล ขอไข่ใบไม้คอควายพื้นดินและงองูดอกไม้นะครับ อะไรครับสีน้ำนะครับโอ้สีน้ำนี่โปร่งแสงด้วยถ้า ได้วาดนะครับจะดูโอ้ คือสบายตานะครับ ตอบข้อกอไก่นะครับทะเลนะครับอ่า ใช้สีน้ำวาดนะครับเป็นทะเลนะครับโอ้สวยงาม ส่วนข้อสอง การทำให้ภาพ การทำให้ภาพมีจังหวะนะครับ ที่เหมาะสมควรคำนึงถึงสิ่งใดครับ ข้อหนึ่งนะครับกอไก่สีขอไข่พื้นผิว คอควายรูปทรง และงองูพื้นที่ว่างนะครับ ให้ภาพมีจังหวะที่เหมาะสมนะครับ อ่าก็ต้องกันต้องตอบข้ออะไรครับพื้นที่ว่างนะครับมีการเว้นระยะเห็นไหมครับ ครับสามารถจัดตำแหน่งได้นะครับพื้นที่ว่างนะครับ ส่วนข้อสาม จากภาพเป็นการจัดจังหวะแบบใดครับ กอไก่แบบซ้ำกัน ขอไข่แบบไหลลื่นคอควายแบบสลับไปมางองูแบบลดลงเรื่อยๆอ่า ตอบอะไรครับตอบ อันนี้หาถ้าดูด้วยสายตานะดูด้วยการมองมองด้วยตาเราจะรู้เลยคือแบบลดลงเรื่อยๆเห็นไหมครับมันสโลปลงมาเห็นไหม ส่วนข้อสี่ สิ่งแวดล้อมในข้อใดที่แสดงถึงจังหวะช้ากอไก่น้ำตก ขอไข่หนอนไต่บนกิ่งไม้คอควายคลื่นกระทบหาดทรายงองูการแข่งขันว่ายน้ำ อ่านี้ง่ายนะครับไม่ยากตอบขอไข่นะครับหนอนไต่บนกิ่งไม้นี่เองว่าสิ่งแวดล้อมนะ นะครับ ส่วนข้อห้า จากภาพเป็นการจัดจังหวะแบบใดครับกอไก่แบบซ้ำกันขอไข่แบบไหลลื่น คอควายแบบสลับไปสลับมาและงองูแบบเพิ่มขึ้น นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยครับดูดูเส้นครับมีเส้นโค้งเส้นรถไฟกำลังเหาะกำลังไปเลยครับ แบบไหลลื่นนะครับข้อนี้นะครับอ่า โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูต่อข้อหกครับ อ่าคราวนี้เรามาดูข้อหกนะครับ ข้อหกนะครับถ้า ถ้าต้องการให้ภาพเนี่ย ดูชุ่มฉ่ำนะครับควรใช้สีประเภทใดครับ ข้อหนึ่งสีไม้ ข้อสองสีน้ำข้อสามสีชอล์กข้อสี่สีเทียน อ่าในนี้นะครับ มีอยู่สีหนึ่งที่ชุ่มฉ่ำเลยก็คือสีน้ำนะครับ สีไม้แล้วก็โปร่งแสงเหมือนกันนะครับ นะครับส่วนสีชอล์กกับสีเทียนเนี่ยเป็นสีที่ทึบแสงนะครับ ตอบสีน้ำนะครับ ส่วนข้อเจ็ด สิ่งใด เป็นจุดเด่นของภาพนี้โอ้โห เมฆท้องฟ้าพื้นดินต้นสนเห็นได้ชัดเลยอยู่ตรงกลางเลยนะครับแต่อันนี้ภาพไม่มีสีถ้ามีสีเนี่ยชัดเลยก็คือต้นสนนะครับ ส่วนข้อแปด ภาพนี้มีปัญหาอย่างไร ขาดความสมดุลขาดเอกภาพขาดจุดเด่นและขาดสีสัน อ่าขาดอะไรครับ ขาดความสมดุลนั่นเองนะครับ ครับข้อแปดนะครับ เห็นไหมครับกระจัดกระจายกันไปไม่เท่ากันนะครับ อ่า ส่วนข้อเก้าข้อใดไม่ใช่ปัญหาในงานทัศนศิลป์นะครับ กอไก่ภาพไม่สื่อความหมายเลยนะครับภาพไม่สื่อความหมายเลยขอไข่ ภาพไม่มีความสมดุล คอควาย ภาพใช้สีน้อยแต่ยังสวยงามนะครับ งองู ภาพไม่มีจุดเด่นเลยนะครับ ตอบข้อคอควายนะครับข้อนี้คือภาพใช้สีน้อยแต่ยังมีความสวยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ ส่วนข้อสิบ ถ้าต้องการวาดภาพบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนนักเรียนควรใช้สีใดจึงเหมาะสมครับ นี่ไม่ยากนะครับตอนคืนสีนะครับสีดำนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนะครับที่จะมาทดสอบกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปทบทวนไปอ่านด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายบทกันนะครับ อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทบทวนบทที่หนึ่งบทที่สองนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีอยู่สองบทด้วยกันนะครับ ที่นักเรียนต้องไปทบทวนนะครับ ก็มีเหมือนต่างสร้างสรรค์นะครับ เหมือนต่างสร้างสรรค์เนี่ยก็จะมีเนื้อหาก็จะมีจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะครับ ที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็จังหวะและตำแหน่งต่างๆนะครับ ในงานทัศนศิลป์นะครับ ส่วนอีก บทหนึ่งก็เป็นการจัดองค์ประกอบนะครับ และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ ก็จะมีปัญหาหลายอย่างเลยนะครับ ที่พวกเราต้อง นะครับต้องต้องไปดูกันนะครับ ก็คือในเนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาก็คือว่าปัญหาด้านการสื่อความหมายนะครับ ด้านการสื่อความหมาย ปัญหาด้านจุดเด่นของภาพจะทำยังไงนะครับ ปัญหาด้านความสมดุลจะทำไงให้สมดุล ปัญหาด้านเอกภาพ ปัญหาด้านการใช้สี และปัญหาด้านการวาดเส้นนะครับเออทำไมเส้นถึงเป็นอย่างนี้ และปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับ นะครับ การใช้สีอุปกรณ์อะไรที่แตกต่างกันนะครับ มาเปรียบเทียบกัน สรุปก็นี่นะครับสองบทสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปย้ำไปอ่านสรุปกันนะครับ ครูกิตก็ขอให้พวกเราโชคดีนะครับ ตั้งใจทำข้อสอบนะครับ สู้ๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กลับไปทบทวนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะสอบออนไลน์นะครับ ก็อยากเจอกันเร็วๆแล้วนะครับ อย่านะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราโชคดีดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ